เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่แนวข้อสอบสอนกันก่อนเลยนะคะอาจารย์ ปกติแล้วเนี่ยในการสอบค่ายหนึ่งค่ะ ข้อสอบค่ะ จะมีทั้งหมดกี่ข้อแล้วก็ให้เวลาทำเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็โดยโดยปกตินะครับข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบเติมคำตอบเป็นสามสิบข้อแล้วก็ให้เวลาสามชั่วโมงครับก็ที่ผ่านมาบางทีผมก็จะเห็นบางศูนย์ที่ใส่โจทย์แสดงวิธีทำมาด้วยแต่หลังๆผมคิดว่าไม่เห็นแล้วผมคิดว่าผมคิดว่าเขาน่าจะเขียนแล้วผมคิดว่าการตรวจการตรวจโจทย์ข้อสอบแสดงวิธีทำแบบเป็นพันๆฉบับเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างยากอยู่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็นข้อสอบเติมคำตอบซะมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าข้อสอบแนวของคณิตค่ายหนึ่งของสอนค่ะ ในปกติแล้วเนี่ยค่ะทางมูลนิธิค่ะ ก็จะเรียกว่าจะให้สโคปข้อสอบมาแล้วว่าจะออกอะไรบ้างค่ะ น้องๆที่จะสอบเนี่ยก็ไปเตรียมตัวจากตรงนั้นค่ะ อ่า น้องๆค่ะ ก็ถามมานะคะ อ่า ถ้าอ้างอิงจากข้อสอบในหลายๆปีอาจารย์คิดว่าข้อสอบเรื่องไหนเยอะที่สุด เรื่องไหนยากที่สุด และเพราะอะไรคะอาจารย์
ทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้พี่น้ำพูดเรื่องเนื้อหามาเดี๋ยวผมผมพูดให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อเผื่อใครไม่รู้เนาะก็ถ้าถ้าตามถ้าตามประกาศของสอวนเนี่ยเนื้อหาจะออกได้ถึงของม.ต้นแล้วก็รวมไปถึงของม
ค่ะ ค่ะ
สี่เทอมหนึ่งด้วยแต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องไปยึดติดกับมันมากเพราะว่าบางทีมันก็จะมีข้อสอบที่ออกเกินๆมาอย่างเช่นก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของเลขาคณิตวิเคราะห์อะไรอย่างนี้ด้วยคือแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ต้องกังวลมากส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อสอบแนวแก้ปัญหาอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปไกลๆเลยนะครับเมื่อก่อนนะข้อสอบสอวนเมื่อกี้อย่างที่บอกเนาะก็จะเป็นเติมคำตอบสามสิบข้อเมื่อก่อนเขาจะมีแบ่งโควต้าค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าก็จะมีเรื่องเป็นพิชคณิตสิบข้อมีเลขคณิตสิบข้อแล้วก็จะมีเป็นเลขาคณิตสิบข้อแต่ทีนี้หลังๆเนี่ยไอ้โควต้าตรงนี้เขาก็จะรวมๆปนๆกันไปแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาชาวบางทีก็อาจจะมีเรื่องของโจทย์แบบตามหลักสูตรเลยเนี่ยมาแทรกๆมาด้วยทีนี้
อืม ค่ะ
ถ้าจะพูดเป็นเทรนด์ของปีหลังๆเนี่ยนะครับเทรนด์หนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยข้อท้ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้าข้อท้ายๆแบบข้อยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยเขาก็จะเป็นข้อยากๆอาจจะอารมณ์จะเหมือนกับว่าเป็นเอาข้อสอบท้ายค่ายหนึ่งเอามาวางแผลเอาไว้ประมาณนี้เลยทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวผมลองแชร์แชร์โจทย์ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะอาจารย์
ใช่ไหม
วันนี้อาจารย์กิฟก็นำโจทย์มาฝากน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ
โอเค นี่ไปไม่ไปหรือยังครับ
อ่า ตอนนี้ยังไม่เห็นค่ะอาจารย์ อ่า
อ๋อโอเคโอเคตอนนี้มาอย่าง
ก่อนนะคะ อ่ะ มาแล้วค่ะอาจารย์
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
อย่างอันนี้ผมให้ดูของปีหกสองกันละกันคือข้อแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะยังไม่ยากมากนะครับก็เป็นข้อ warm up เนาะอันนี้อย่างข้อแรกของปีหกสองก็จะเป็นเรื่องของเลขยกกำลังก็อันนี้ถ้าใครไม่เคยเห็นก็แคปหน้าจอเอาไว้ละกันนะครับหรือว่าอย่างข้อสองทำมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมรีบรีบแคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนแล้วอย่างข้อสองตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนเต็มเนาะก็จะเป็นเรื่องของเลขคณิตไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะข้อพอไปถึงข้อท้ายๆเนี่ยมันก็จะจะยากขึ้นเรื่อยๆเอางี้ละกันแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งห้าข้อสุดท้ายเนี่ยบางทีมันจะยากอารมณ์เหมือนแบบข้อสอบในค่ายเอามาวางแผงเอาไว้แล้ว ข้อยากสุดของปีหกสองถ้าผมจะอันนี้ดูนะแชมป์ของปีหกสองเนี่ยผมจะยกให้เป็นข้อ เป็นข้อ ยี่สิบเก้า ตรงนี้ไปละกันนะครับ คือข้อนี้มันจะกลายเป็นว่าต้องใช้ต้องใช้ของหนักพอสมควรเหมือนกัน คือที่จริงคืออย่างข้อนี้ผมคิดว่าจะเอาไปไว้เป็นข้อสอบแบบท้ายค่ายหนึ่งท้ายค่ายสองอะไรก็ยังได้ด้วยซ้ำก็ถ้าใครที่ไม่เคยลองทำก็ลองแคปหน้าจอเอาไว้ทำว่างๆทำเล่นดูก็ได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงปีหกสามนะพอมาถึงปีหกสามปีที่แล้วเนาะจริงๆตอนนั้นนะที่เขามีประกาศมาว่าเอ๊ะจะยุบรวมค่ายลดวันค่ายอะไรเงี้ยตอนนั้นน้องๆหลายๆคนก็แพนิคเหมือนกันว่าอุ้ยเราจะทำไงดีข้อสอบมันจะยากเหมือนข้อสอบในค่ายหรือจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าก็ ตอนปีที่แล้วอะผมก็พูดถึงความเป็นไปได้เอาไว้อยู่สองรูปแบบนะครับก็คือรูปแบบแรกก็คือว่ามันเป็นไปได้ที่เอออาจารย์คนออกข้อสอบเขาก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ ในเมื่อเราไม่มีวันค่ายแล้วเรามีแค่สิบห้าวันดังนั้นเราก็คัดแบบเด็กสำเร็จรูปมาพร้อมแข่งเลยดีไหมก็เหมือนแบบว่าออกข้อสอบได้ยากเลยแล้วก็เด็กที่คัดมาได้ก็สามารถยกไปแข่งระดับชาติอะไรประมาณนี้ได้เลยก็เป็นความเป็นไปได้แบบหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยช่องโหว่มันก็คือว่าแต่ว่าด้วยจำนวนที่เขาต้องรับมาสามสิบคนแรกเนี่ยมันเท่าเดิมนี่นะดังนั้นในความเป็นจริงมันก็ไม่มีประโยชน์ที่เขาจะออกข้อสอบยากๆไปเลยเพราะว่าเขาก็จะคัดสามสิบคนแรกตรงนี้มาไม่ได้เขาสู้เอาคัดสามสิบคนทั่วๆไปมาแล้วก็ค่อยมาให้มาคัดกันในค่ายอีกทีหนึ่งดีกว่าดังนั้นก็จะเป็นรูปแบบที่สองนะครับซึ่งผลที่ออกมาก็คือมันก็จะเป็นตามรูปแบบที่สองไปข้อสอบของปีหกสามเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลยแล้วกันนะครับข้อสอบของปีหกสามเนี่ยแนวก็จะไม่ได้ต่างจากของปีก่อนๆหน้ามากนะครับก็จะค่อนข้างเหมือนเดิมอยู่อย่างที่บอกก็จะเป็นเรื่องของมีพีชคณิตบ้างมีเลขคณิตบ้างมีเลขาคณิตบ้างบางทีก็จะมีปัญหาเชาวน์แล้วก็จะมีโจทย์ตามหลักสูตรเนี่ยพ่วงมาด้วยนิดนึงอย่างอันนี้ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของการจัดรูปที่จะกำลังอ่ะเนาะแล้วก็อาจจะให้ดูอย่างข้อสองตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์ค่อนข้างแบบตามหลักสูตรมาเลยจะเป็นเรื่องเซตม สี่เทอมหนึ่งไป หรืออย่างข้อยากของปีหกสามอันนี้เดี๋ยวผมจะยกให้อย่างที่บอกนะครับข้อยากๆเนี่ยมันก็จะอยู่เป็นข้อท้ายๆอย่างแชมป์ของปีหกสามแชมป์ของปีที่แล้ว ผมยกให้ข้อยี่สิบเจ็ดตรงนี้แล้วกันนะครับอย่างที่บอกนะห้าข้อสุดท้ายจะค่อนข้างยากกว่าข้ออื่นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพหุนามแต่ว่าข้อนี้มันยากตรงที่ว่ามันจะมีเรื่องของการที่เราต้องสร้างพหุนามใหม่มาด้วยการสร้างพหุนามใหม่จริงมันก็จะเป็นเป็นจริงๆก็เป็นเนื้อหาในหลักสูตรมั้งแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้ใช้ตามหลักสูตรนะครับจะเป็นเทคนิคที่จะค่อนข้างได้เห็นในค่ายมากกว่าก็ผมพูดอย่างนี้ละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของสอบสอวนเนาะ